สวัสดีพี่น้องกด แชนแนล อัปเดตอากาศเช้านี้มาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ละเมืองหนาว หมอกเต็มเลยพี่น้องบ่เห็นหยังเลย สองข้างทาง รถได้ข้านไปพี่น้องเอ้ย ที่มืดๆขาวๆนั่นเป็นหมอกนะพี่น้อง เห็นเฉพาะระยะไกลรถนี่แล่นบ่ได้เลยพี่น้อง เบิ่งเอาสิให้เบิ่ง อากาศเย็นกับอากาศร้อนมาปะทะกันมันเลยเกิดเป็นหมอก บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา อั่น วิงเวียนหัวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาโลดนะ นี่ล่ะเมืองหนาว อัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ไปธุระ <laughs> เข้าในเมืองจักหน่อยพี่น้อง ก็เลยถ่าย เลย เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง สองข้างทางพี่น้อง หมอก ต้นไม้เห็นพออุ้มพุ่มเห็นบ่ นี่ล่ะค่ะ บ่แล่นเร็วดอกรถ อืม คุณโชเฟอร์เพิ่นก็ขับช้าช้า ผู้อื่นเขาเจ้าไปเขาเจ้าก็อาจสิฟ้าวไปทำงานก็มีเนาะวันเสาร์มื้อนี้ ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยายบงกชอัปเดตมาให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาชม ให้เบิ่งบรรยากาศเมืองหนาวว่ามันเป็นจั่งใด มันเริ่ม นี่เริ่ม มันหนาวแล้วนี่ อากาศมันก็สิเป็นแบบนี้ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าและผู้ชม ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งโดยที่ว่า เพิ่นบ่ได้เปิดช่องก็ได้เนาะ ขอให้ขอขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ